และและน้ำเอิ้นห้องก็ว่าฟังบ่ได้ยินเด้อ
แบบเนี้ยเอาลูกบ่เป่ากัน
เนี่ย บอกให้จอดจอดจอดดิ
มื้อเช้าเฮ็ดจังไดเด้อ
เฮ็ดไหนก็มาเศร้าเฮ็ดไหนน้ำเขาเอิ้นน้ำเขา จอดจอดดิ
จอดธรรมดา จอดจอดเลย
เออ
บอกผู้ใดบอกไอ้ทิศกันเลยบอก
เออ
เป็นอย่างมีมีธุระหยังกับเราคือจัง
ขี่รถน้ำไปบวกเลขมันนะฟันดีแห้ง
ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปู่ฤาษีต๋อง
ปู่ฤาษีต๋อง
หรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
พ่อใหญ่ต๋อง
พ่อใหญ่ต๋อง
ฝนตกได้มื้อนี่
ได้ยินข่าวว่าคุณ อ่า พ่อนี่ถูกงวดเมื่อกี้นี่ถูกอะไรครับ
โอ้ยอะไรมันหลังลืมเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยเต็มๆ
บนทั้งล่าง
ตรงๆบ่ได้กลับซ้ำ
พอจะแล้วเข้าหกสองกับสามเจ็ด
โอ้ย ก็ฤาษีเอาไปบอกอีหยังเขาว่าแต่ขอบคุณ เออแต่แล้วก็บอกไว้แต่เนาะมันมีแต่กันจังไรแล้วแต่ดอก ก็เป็นโชคเขาที่แต่ดอก
อืม
มื้อเช้ายังขี่รถน้ำไปยังในบ้าน
เอาตังไปใส่ค่าห้ามเขาสองร้อย สามร้อยก็หมักล้านสอง
คือเห็นควักมือใส่บาวอีสาน
ว่าจะเข้าไปหาพญาจันทร์
อ่า
เออเป็นสวนกันออกมาแล้วจอดจอดสนุก
อ่า
พ่อใหญ่ต๋องเป็นจังไดงวดนี่ฝันแล้วบ่
โอ้ก็ฝันไว้แต่ตอนยอดแล้วมัน
ฝันต่องวด
เออ
ฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันว่านั่นได้อัน อย่างก็อันจับนก ตัวนึงมันเป็นนกแกง ไปตีเป็นเจ็ดมันก็แม่นแกงนี่มันตัวเก้าตัวกอ จอมันจอมันจะค่อยเจ็ดมันบ่แม่นอันนก แกงเนาะนกขอเนาะ
นกแกง
นก
เออนกแกง
นกแกง
เออ
อืม
นกน้อยสองตัวนี่ก็ตีเป็นสองซะ
ครับ
เป็นตีเป็นหนึ่งหนึ่ง
อืม
เลยตีหนึ่งเก้าหนึ่งให้น่ะนะ ไปตีหนึ่งเจ็ดเก้าให้
มันบ่ถูกต้อง
เออมันบ่ถือไปเปลี่ยนเอาเก้าไทยท่านนี่ดิ ไล่ไปพี่น้องอ่ะ
ให้บอก
เออให้บอกพี่น้องมันได้ไล่หาหรือไล่ไปนะ
ครับ
อืมอย่าไปเปลี่ยนตัวเก้าเขา
อืม
ก็เลยเป็น
เอาเก้าเปลี่ยนเอาเจ็ดออก
เอ อสองเป็นสองเก้าซะทีนี้อันนึงอ่ะตัวบน คือจะเอา ว่าอันหนึ่งเก้าหนึ่งมัน บ่เป็นบนนะมันเป็นล่าง
ลงคลิปไปแล้วเด้ไม่ต้อง ลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี เพิ่นว่า
เออก็ลงนั่นละอันนั่นละอยากเขา
เอาสิเปลี่ยน
เอออยากให้เปลี่ยนนะ
เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ ให้พ่อใหญ่ต๋องตีคนเดียวแอดมินไม่ควรตีว่าซั่นไม่ควรตีตัวเลขนะบัดนี้พวกผมสิบ่ตีตัวเลขเด้
ครับ
ให้ตีเอาผู้เดียวเลย
อืม
เออ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นจังซี่
เพิ่นมักผู้ใหญ่ตี
เพิ่นมักพ่อใหญ่ตีให้ตัวเลขนั่นความฝันนั่น
ครับ
ถ้าแอดมินตีให้เพิ่นว่า อย่าไปตีให้ให้ให้พ่อใหญ่ตีเองว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มาเอาวันนี้ให้พ่อใหญ่ตีคนเดียวล้วนๆเลย
มันค่อยจังสิแม่น
เอาค่อยสิแม่น
อ่ะพ่อใหญ่ตอง
มีตัวไหนแน่บัดนี้ค่อยว่า
ว่ามาเลย
ซั่น
คิดก่อนบ่
สองเก้าดิหรือยันเป็นเลขบนนะ
อืมเอา
ว่ามันตีไปสองเจ็ดทีนี้ก็เลย มันบ่ถือ
อืม
อืมมันบ่ถือก็เลย ไปมาเจ้าว่าจะไปให้เปลี่ยน
อ๋อสิเปลี่ยน
ลงเออลงอันนั้นไปนั่น
ให้เพื่อนนั่งเขียนให้
ให้บ่าวเขียน
จะ ให้เปลี่ยนไหม
เออ ให้เขาฮู้
เขียนให้เขียนให้
ให้บ่าวที่เขียนให้นะ
วันนี้เป็นสองเก้า
ตีอยู่นำ
อ๋อ
เออเอาสองเก้าใส่
เดี๋ยวเป็นสองเก้า
หนึ่งนี่ก็เอาตายตัวนี่
โอ้เอาไว้คือเก่าอยู่
เออเลขสามตัวเออหนึ่งเก้าหนึ่ง
เอาเลขตำรวจตัวนี่
เออ เลขตำรวจ
เลขตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สามตัว
ไปออกเก้าหนึ่งก็ได้ออกหนึ่งเก้า
พ่อ พ่อใหญ่ตองเด้อเขียนข้างบนก่อนพ่อใหญ่ตอง
ไปตัดเอาหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่ว่าไอ้เจ็ด
เก้าหนึ่ง
สองโต้ดิ
เออสองตัวสองเก้า
สองเก้า
เออสองเก้า
ขึ้นแต้มลงแต้มหนึ่งตัวนี่นะกับหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้านี่มันคือตายตัว
สอง เก้ามักแห้งจะบอกเก้านี่เพราะยัง
เออเก้ามัก
งวดนี้มักเก้า
ได้ฝันเพิ่มอีกบ่นี่
ยังเลย
ยังเลย แต่ว่าก็ความฝันแถวนั้นตีให้เจ็ดยังก็เจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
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 เออ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เลยบ่เอาเจ็ดบัดนี้สิเปลี่ยนเป็นเก้า
เอาเก้าใส่
อ๋อ
หนึ่งเก้าหนึ่งแมันบ่สามตัว
เอา
ไปไหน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 
เราสิไปเอาเขียนไว้ไหม
โอ้ รถนึกว่าจะเป็นอย่างลุกขึ้นไหมเออ
ถือกล่องน้ำกับโบราณ
กล่องน้ำกับท่าน
เอา
ไปหนังมาให้
คุณไม่รถเราพี่น้องเอ้ย
เอาอย่างน้อยเนาะ
ไหนเนาะ
ยกอาวุธเลยนี่
อืม
แล้วไปหาโตเลขกันแล้วเราเขียนไว้
นี่ไปหาของขลังมาให้บ่
อืมเบิ้งคุณน่ะ
อยู่ของขัง
ของขลังไม่หลายแห้งเลย
เดี๋ยวรอเรามา
คุณน่ะเต็มกระเป๋าน่ะอาญะมาแล้ว
มาหลายเลยหันนี้เด้อ
เออ
มันออกแล้วนะครับ
คุณหาพ่อคุณพ่อหางวดนี้บ่
แม่นแล้วจำได้ใส่บ่จำบ่ได้
หา
หาบ่เห็นว่าเอาไว้ใส่เราบุนี่
ได้เขียนให้ไหมเนาะ
เขียนไม่ซะ
ให้คุณพ่อสิเขียนให้เอง
จำไม่ได้แล้ว
จำบ่ได้แล้ว
นี่นี่เราสิเปลี่ยนตัว
อันนี้ของคลิปแรก
อันอันอันนี้มันค่อยสามหนึ่งเจ็ด
เอาบัตร
ที่บอกไว้
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งตัวหกเจ็ดออก
เอาเจ็ดออกเก้าแทน
เนาะตัวนี้งวดนี้บาด
ของแท้ละบัดเดี๋ยวนี้
ของแท้เปลี่ยนแล้ว
นี่ละเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนตามนี่เอา
เอา
นี่ละ
นี่ละเปลี่ยนให้แล้วนี่
เปลี่ยนให้แล้วคืองวดประจำวันที่
หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลาเนาะลูกเอ้าตัวนี้
หนึ่งตุลาสองห้า
มันดับเครื่อง
หกเจ็ดเด้อนี่พ่อใหญ่ต๋องเปลี่ยนให้แล้ว
เต็มแล้ว
หนึ่งเก้าหนึ่งสองเก้าเก้า
อันคิดก้อนนั่นเราตีเป็นเจ็ดตอนนี้เราว่าพ่อแมน
แม่น
มันบ่แม่น
เออมันต้องเป็นเก้าเราว่าก็เลยได้หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สองตัวนี้ได้สองเก้ากับเก้าสองเนาะ
งวดนี้เป็นจังไดลูกฟอง มั่นใจคือเก่าบ่เนาะ
บนลาง
ก็ว่ามั่นใจอยู่หรอก
มั่นใจคือเก่าอยู่
อืมอ่ะ
งวดนี้มักเก่าแห้ง
เออมาเก่าแล้วมันมันก็เล่น
โหมันจำได้
จำได้แล้วแม่น
ว่าฝันจำได้แต่ได้สิออกคือนั่นบ่
เออมันก็กลาง
หนึ่งตุลา
ๆเออมันก็เลื่อนล่างหายไปจำก็บ่ได้เลย
บ่เป็นยังไง
คิดได้ก็บ่บอก
คุณพ่อนี่อายุจักปีละครับ
มันแปดสิบสองปี
อืม
แปดสิบสองปี
แปดสิบสอง
บ่ได้ฝันเพิ่มเนาะแต่ว่า
เออบอก
แต่ว่ามาตีตัวเลขให้ไหม
เออคือตัวเลขให้ไม่ได้
อ่าตีตัวเลขให้ไหมบ่ได้ฝันเพิ่มเด้อนี่
นี่แหละครับ
เอาตัวสู้ตัวเก่าให้เบิ่งนั้นได้บ่
ตัวเก่าโชว์โชว์ให้เบิ่งนั่นใบใบนั่น
เอาใบ
ตีให้ตัวเลข
อันนี้ตีตอนแรกกับฝันแรกมันนั่งขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยมันบ่แม่นนั่นหรอก
มันบ่แม่นมันสิออกมันสิออกเป็นเก้ามันสิออก มันบ่แม่นเจ็ด
เออ มันบ่แม่นเจ็ด
โอ้
จอมันต้องเจ็ดกอมันต้องเก้า
อ๋อนกนกแกงบ่แม่นนกแกงเอา
เลยตีให้เก้านกแกง
อันนี้เป็น
อันนี้อันเก่า
หนึ่งเก้าหนึ่งคั่นเลยว่าหันตีให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ
เอาเอามาประกบกันให้แน่ครับนั่นเอาสองใบเลย
เปลี่ยนตัวนี้
อ่าตัวนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้เด้อ
อันนี้เราตีรอบแรกนี่
ตัวนี้ของแท้
อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้นี่ของแท้อ่ะ
อืม
นี่บ้านนี้เปลี่ยนให้เป็นตัวนี้
อ่า
เอาตัวเจ็ดเอาเก้าใส่
อ๋อ